ใจมานะนำรถนำลามาก็หาที่จอดให้เรียบร้อย เรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแล
นี่สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพนธ์พา FC มา
เอื้ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องอยู่แล้ว นะตรงเข้าไปภายในก็จะ
เที่ยวงานที่วัดศรีวารีน้อยนะ มาเจอร้านนี้เลยครับผมกับร้าน
ไป ขอพรนะฮะไปปิดทองไหว้พระ
โรตีกรอบนะผม
หลวงพ่อสิงห์และหลวงพ่อหมอภายใน
กำลังทอด ร้อนๆเลยนะครับเนี่ยทุกคน
นะและออกมาด้านนี้กองอำนวยการเราก็จะเชื้อเชิญพี่น้อง ได้ร่วมทำบุญแท่งทอง
งานก็จะมีจนถึงวันที่
หล่อหลวงพ่อสมหวัง นะหน้าตัก
11 กุมภาพันธ์เลยนะครับผม 2567 เลยนะนี่
59 นิ้ว นะมีหลายขนาดนะครับท่านร่วมทำบุญได้
มาเจอแม่ค้าคนสวยนะครับเนี่ย
แท่งใหญ่ 1,000 แล้วก็ขนาดกลางก็
แวะมาอุดหนุนแม่ค้าได้เลยนะ
500 แล้วก็ขนาดเล็ก 200 บาท ก็เชื้อเชิญท่านทั้งหลาย
นี่
นะงานประจำปีของเรานั้นท่านทราบได้ดีว่า
รับรองว่ากรอบ กรอบทุกแผ่นนะครับเนี่ย
สิ่งของรางวัลมากมายที่จะมอบให้กับพี่น้องที่เดินทางมาทำบุญ
ปกติแม่ค้าก็จะออก ตามงานวัดนะครับเนี่ย
ที่วัดศรีวารีน้อย นะอยู่ข้างๆก็จะมีบัตร จับรางวัลพิเศษ ของรางวัลบนเวทีเยอะแยะมากมายนั่นคือส่วนหนึ่งนะครับที่เรานำไปตั้งบนเวทีนั้น
พิกัดวัดศรีวารีน้อย
นั่นเป็นรางวัลส่วนหนึ่งโดย
จังหวัดสมุทรปราการนะทุกคน
ท่านกำนันสุทนกันคล้อย นะท่านเป็นผู้จัดหาของรางวัลมาเยอะ
เลือกได้เลยนะครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้ท่านได้มีโชคมีลาภ หลังจากที่ได้ตั้งใจมาทำบุญที่วัดศรีวารีน้อยก็ถือว่าเลิกงานยามดีนะครับพี่น้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะมาทำบุญเราได้ทำบุญแล้วในจิตใจมันผ่องใส จะเดินทางไปไหนมาไหนก็จะมีแต่รอยยิ้มเพราะเราจะรู้ตัวได้ดีว่าเรามาวัดศรีวารีน้อย นะเรามาทำบุญด้วยความตั้งใจ บางท่านตอนเช้า ก็ถึงตรงกับเทศกาลตรุษจีนพอดีเลยนะพี่น้องชาวไทยชาวจีนเวลากลางคืนก็มา
กล่องหนึ่ง ถ้าเป็นกล่องกล่องละ
ทำบุญที่วัดศรีวารีน้อย
40 บาทนะทุกคน
ตอนเข้าไปประเดี๋ยวก็จะมี เดี๋ยวจะมีพระอาจารย์ต้อยนะพระอาจารย์ต้อย ทราบว่าท่านแจกวัตถุมงคลด้วยนะก่อนที่จะเจิม หน้าเป็นสิริมงคลพระอาจารย์ต้อยก็จะมีไอ้ไข่ นะไอ้ไข่นี่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะพี่น้องประเดี๋ยวทยอยเข้าไปนะใจเย็นๆเพราะว่า
40 บาทนะครับทุกคน
พระอาจารย์ท่านได้นั่งคุยกัน
15 บาทครับ
สนทนากันอยู่พักใหญ่ก็เป็นสิ่งที่ดี
2 อันครับม้วน2 อัน
เพราะ พระ อาจารย์ต้อยเนี่ย
ถ้าเป็นม้วนม้วนละ 15 บาทนะครับทุกคน
นะท่านก็ ขลังนะต้องบอกพี่น้องเจิมหน้าผากไปแล้ว ประสบโชคมีลาภเดินทางไปไหน
อันนี้อันละ 25 ใช่ไหมครับเนี่ย
แคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวย
อ๋ออันละ25 บาทนะทุกคน
สิ่งดีๆงามๆนะ
ครับผม
ก็จะมาเกิดแก่ชีวิตของท่าน
มาเลยมาเที่ยวงานกันได้เลยนะ
ในข้อมูลประจำปีของวัดศรีวารีน้อย
ตอนนี้ก็
เรามีท่านนายกใจดีนะท่านอดุลแก้วโบราณ
เพิ่งเริ่มนะเพิ่งเริ่มทอดนะก็
ท่านก็
ได้ประมาณ
มาทำบุญในทางวัดแล้วช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่เป็นตลอดเวลาเพราะนั้นต้องขอบพระคุณท่านนายกด้วยนะ
ยังไม่ครึ่งเลยนะผมเนี่ย
ก็ท่านรองนายกท่านผู้หลักผู้ใหญ่เยอะนะโดยพระวัดศรีเรามีแต่ผู้ใหญ่ใจดีทั้งนั้นนะมาร่วมด้วยช่วยกันตลอดจนเจ้าหน้าที่
อ๋อจะมี สองร้านร้านใหญ่เหมือนกันนะครับทุกคนฝั่งนู้นก็มีนะ
คณะกรรมการ
ทอดเหมือนกันฝั่งนู้นก็ทอดเหมือนกัน
นะขอบคุณคณะแม่ครัว ทำอาหารการกิน อยู่เบื้องหลังความอร่อยคอยดูแลเป็นอย่างดีขอบพระคุณนะ พี่น้องที่ทำบุญแล้วก็กรุณาเข้าคิวนะตรงนั้น เพื่อให้อาจารย์ต้อยได้เจิมหน้าผาก และที่สำคัญนะ
อ๋อ
อย่าลืมรับนะครับปีนี้เราแจก ไอ้ไข่ ไอ้ไข่วัด
ร้อนร้อนร้อนแน่นอน
ศรีวารีน้อย นะที่สำคัญก็ท่านก็ ทำบุญนะคนละเล็กคนละน้อยแล้วแต่ กำลังศรัทธานะทำบุญที่เล็กที่จะได้รับไอ้ไข่ นะครับผมก็แจ้งท่านได้ทราบพอทราบมาจากพระอาจารย์อีกทีว่าปีนี้เป็นปีพิเศษเลยพระครูปลัดสุวัฒนกวีคุณ ท่าน มีเมตตาและก็ใจดี
อ๋อ
หลังจากที่มาทำบุญแล้ว ก็มี พระป่าลอยฟ้าอยู่ข้างหน้ากองบริการนี่นะครับ
แล้วก็ คล้ายๆกับ คล้ายๆกับที่ใส่ไข่ใช่ไหมครับ
เสร็จทำบุญพระป่าแล้วก็
เหมือน
เข้าไปเจิมหน้าผากเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัว
คนละอันใช่ไหม อ๋อ อ๋อ ครับ
ประพรมน้ำมนต์
อ๋อ
แล้วก็รับแจกไอ้ไข่วัดศรีวารีน้อยท่านจะมีโชคมีลาภก็ได้ไอ้ไข่นี่นะฮะใส่ตู้บริจาคตามกำลังศรัทธานะครับไม่ได้กะเกณฑ์ใดๆนั่นแหละครับพระอาจารย์ต้อยก็กำลัง
ครับผม อ๋อ
เจิมนะเป่าคาถาอาคมปกปักรักษาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัวก็
นี่ไหม
นะเชิญได้เลยนะขอบพระคุณนะครับท่านที่จะทำบุญจะซื้อบัตรการกุศล ก็เป็นบัตร ชิงโชคของรางวัลบนเวทีของบนเวทีตรงนี้ ไม่ใช่เวทีคอนเสิร์ตเพราะวันนี้ยังไม่มี วันนี้จะมี
เลือกได้เลยนะครับ
ลิเกชื่อดังครับสองเทพบุตรสุดที่รัก เป็นขวัญใจของพี่น้อง นะ
เอากล่องหนึ่งกล่องครับผม
ชาวบางสาครก็จะปูเสื่อคอยแล้ว นะตอนนี้เข้ามาทำบุญก่อนนะ
40บาท
ในช่วงเทศกาลตรุษจีนก็เชิญนะท่านจะ ทำบุญด้วยการนำทองแท่งแท่งใหญ่แท่งกลางขนาดเล็กสอบถามเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับท่านอยู่แล้วนะเลยไปทางด้านนู้น
เรียบร้อย
ท่านจะบูชา สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี
สแกน มีแบบเงินสดแล้วก็แบบสแกนจ่ายนะครับผม
นะเพื่อ ความเป็นมงคล
สามารถเลือกได้เลยนะชอบแบบไหนนะทุกคน
แก่ตัวท่านและครอบครัวก็เชิญด้านริมเลยนะด้านริมเลยนะครับริมนู้น
นี่ก็หนึ่งกล่องนะครับผมเหมือนกันเนี่ยแบบนี้เลย
จะจำหน่ายบัตรพิเศษแล้วก็ยังมีรูปหล่อสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีด้วยนะครับก็ ขอบพระคุณนะ ขอบคุณนะครับทุกท่านก็ บรรยากาศดีมากครับตอนนี้ช่วงบ่ายๆอากาศมันร้อนเหลือเกินนะ พอมาถึงตอนนี้แหมเย็นสบายเลย นะขอบคุณนะขอบคุณทุกท่าน โดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่ใจดีนะท่านมีเมตตา
แป้งนี้ทำมาเยอะไหมครับผมมัน
นะท่านนายก
เยอะเหมือนกันใช่ไหม แป้งอะทำมาเยอะไหม
อดุลแก้วโบราณ นะวัดศรีวารีน้อยและเขตใกล้เคียงเนี่ย
อ๋อ 25 โล
นะท่าน
หลายแผ่นอยู่นะหลายก้อนอยู่นะ
ดูแล นะในพื้นที่ของท่านพี่น้อง ไปไหนมาไหนขาดเหลือใดๆจะให้ท่านนายก
โอ้ คืนละ50โลนะครับ อ๋อ
และทีมงานของท่านช่วย
ครับผม
ดูแลก็
โอ้
สามารถสอบถามบอกกล่าวท่านนายกได้เพราะ
จะขายดีใช่ไหมครับผม
ท่านเป็นคนของพี่น้องอยู่แล้ว
เดี๋ยวตามครับ
ทุกยุคทุกสมัยพี่น้องให้ความไว้วางใจ
ครับ โอ้
นะ
ครับ
ก็ให้ความเมตตามาโดยตลอดโดยเฉพาะท่านอดุลแก้วโบราณนะฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ครับผม เรียงกันเลยนะ
นานๆถึงจะได้เจอตัวท่านนะครับ
โอ้ เดี๋ยว
เพราะว่าท่านมีภารกิจเยอะ
เดี๋ยวผมตามไปครับปีนี้
โดยเฉพาะงานบุญงานปีของวัดศรีท่านก็
ครับผม ครับผม
จะสละเวลามาเป็นประจำทุกๆปีนะ
เดี๋ยวตามไปนี่เห็นไหมลูกค้าก็มาเรื่อยๆนะผม
นอกจากท่านจะเอื้ออำนวยช่วยเหลือสิ่งต่างๆแล้วก็ท่านยัง
ของหวานของหวานเลยนะครับ ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลย
ให้ทีมงานมาช่วยดูแลด้วยก็กราบขอบคุณท่านอดุลแก้วโบราณนะครับ
กล่องละ 40 บาทเท่านั้น
ท่านผู้มีเกียรติครับพี่น้องมาจากหลายสถานที่กำลังทยอย เดินทางเข้าสู่บริเวณ
มาเลยครับร้อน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 กรอบกรอบร้อนร้อนกรอบกรอบ
งานประจำปีของวัดศรีวารีน้อย นะกราบขอบคุณท่านทั้งหลายมาจากบ้านใกล้บ้านไกลนี่คือ กำลังศรัทธาที่ท่าน หลั่งไหลมาเป็นประจำทุกๆปีนะตรงเข้าไปภายในไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดศรีวารีน้อย นะก็เชิญนะครับ หลวงพ่อเสือหลวงพ่อหมอหรือจะไป
มาเลยแล้วก็มาตัด
หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดก็ทางด้านนู้นเดินนะเดินไป เด่นเป็นสง่าของวัดศรีเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายภายในบริเวณวัดศรีนะพี่น้องก็ร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนี่นะครับ ในก่อร่างและก็สร้างพระ ให้พี่น้องได้กราบไหว้บูชา นะครับ โดยเฉพาะท่าน พระครูปลัดสุวัฒนกวีคุณท่านเป็น พระนักพัฒนา นะสร้างอยู่ตลอดเวลานะตรงไหนมีที่ว่างไม่ได้ เพราะว่าท่านพระครูท่านเล็งเห็นว่าตรงนี้เราน่าจะสร้างพระ ไว้ นะตรงนู้นว่างน่าจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเวลาท่านจะมาใช้สถานที่ที่วัดนะก็จะครบวงจร วัดศรีได้ทำเช่นนี้เป็นประจำนะครับ นะเราจะ สร้างอยู่ตลอดเพราะนั้นพี่น้องก็ทราบได้ดีว่า
แป้งก็จะตีสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
งานประจำปีแต่ละปีนั้น เราจะช่วยกัน
โรตีไหมครับผมโรตีไหมฮะ
รอ องค์หลวงพ่อสมหวัง59 นิ้วนะเดี๋ยววันที่ 11 ช่วงบ่ายๆพิธีการต่างๆจะเริ่มขึ้นนะ พิธีการต่างๆจะเริ่มขึ้นแล้วก็มีบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ในห้างทวีชัย จัดสิงโต มังกร มายิ่งใหญ่ทุกปีนะครับและแถมให้ ศิลปินในค่ายมาร่วมร้องเพลงให้ท่านได้ฟังเราจะมีคอนเสิร์ตท็อปไลน์วันสุดท้ายตอนกลางคืนนะครับ ก็ขอบพระคุณท่าน ในห้าง นะครับที่ได้เอื้ออำนวยเพราะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออยู่แล้วก็มากันทุกๆปีนะครับเชิญนะครับพี่น้องท่านที่เดินทางมาถึงแล้วก็แวะเวียนมาทางที่กองอำนวยการ หลังจากที่เข้าไป นมัสการ ปิดทอง หลวงพ่อเสือหลวงพ่อหมอเพื่อความเป็นสิริมงคล หลวงพ่อสมหวังนะ นี่นะฮะ เราก็จะสมหวังดังความคิดจะคิดนึกใดก็สมความปรารถนา นี่คือบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดศรีวารีน้อย นะครับทองแท่งใหญ่ นะก็มีหลายราคาขนาดใหญ่ขนาดกลาง ขนาดเล็กนะพี่น้องก็ ติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะครับ เราจะทำ แบบไหนอย่างไรผ้าป่าลอยฟ้า นะเดี๋ยวก็จะ ทยอยให้ท่านได้ติด เป็นสง่างามนะครับจะเห็นแบงค์ร้อยแบงค์20แบงค์50ก็จะเต็มไปหมด อันนี้มันเป็นคืนแรกก็ถือว่าปฐมฤกษ์นะก็ทยอยกันมานะครับมาเรื่อยๆ หิวก็หาอาหารรับทานพ่อค้าแม่ค้าก็มาจำหน่ายกันเนืองแน่นเต็มบริเวณงานนะครับ นี่ ก็ได้รับความกรุณาจากพ่อค้านะรักษาความสะอาดเป็นอย่างดีคณะกรรมการ
อะไรแบบนี้ จัดผมไปกรอบแน่นอนทุกคน
ก็แสดงความขอบพระคุณไว้ด้วย
ทั้งกรอบทั้งอร่อยนะครับ
เพราะว่าวัดศรี เราก็รู้อยู่แล้วนะความเป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ต้องมาก่อน นะครับ เพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องเดินผ่านไปผ่านมาก็จะได้เห็นว่านี่คือความสะอาดของวัดศรีเราจะมี คณะกรรมการเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่สม่ำเสมอครับ ขอบพระคุณนะอย่าลืมนะไปเจิมหน้าผากจากพระอาจารย์ต้อยแล้วก็รับแจกไอ้ไข่ วัดศรีวารีน้อยท่านได้รับไปแล้วจะเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง พระอาจารย์ต้อยก็จะเจิมหน้าผาก นำสิ่งสิริมงคลแก่ชีวิตของท่าน นะครับทุกๆปีพระอาจารย์ต้อยก็จะ ปฏิบัติเช่นนี้พี่น้องก็มีความสุขพอเจิมหน้าผากแล้วก็ ทำมาหากินก็คล่องไปไหนมาไหนก็สะดวกสบาย
ร้อนๆเลยเนี่ย
จะเดินทางใกล้ไกลนี่เลยครับ ผลบุญที่เราได้ทำในวันนี้เราก็เห็นกันในโอกาสอันใกล้ นี่คือคนเราเกิดเป็นคนไทยนับถือศาสนาพุทธ
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอจบคลิป
ก็ต้องเข้าวัดทำบุญนะ
ไว้เท่านี้ก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยผมในช่อง
บุญเนี่ยจะช่วยหนุนส่ง
YouTube
ให้ตัวเราและครอบครัว
บ่าวนิพลไปกินไปเที่ยวแล้วก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวงานกันได้เลยนะผมกับงาน
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีความสุขความเจริญ
วัดศรีวารีน้อยนะผมอยู่พิกัดอยู่ที่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ อันนี้สำคัญ
จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
โดยเฉพาะผู้ที่สูงอายุ
ตั้ง Google Map มาเลยนะผมงานจะมีจนถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567นะผมสำหรับคลิปนี้ก็
นะจะเดินทางไปไหนก็รู้สึกว่ามันเมื่อยล้าอ่อนแรง ให้ลูกหลานพามาวัดศรีวารีน้อย มาทำบุญหน่อย นะจิตใจสุขภาพจิตใจแล้วมันดี
เจอ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม
พอใจดีแล้วมันก็
สวัสดีครับทุกคน
จะไปไหนมาไหนก็